ไม่ผมรู้สึกคุณจะร้องไห้
ไม่หรอก
ยุติบทบาทผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยณัฐวุฒิใสยเกื้อพูดแล้วไม่คืนคำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะไม่มีส่วนร่วมใดๆทั้งสิ้นกับพรรคเพื่อไทยขอวางมือจากทุกอย่างไปขายข้าวแกง
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในวงจรอุบาท
เหตุผลหลักๆที่ทำให้ตัดสินใจอย่างนี้ก็เพราะพรรคเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลโดยมีพรรคสองลุงเข้ามาร่วม
เอาผมไปตีให้ตาย ผมก็ไม่มีวันประกาศว่าผมพร้อมจะหิ้วบ้องกัญชาร่วมทางกับพรรคภูมิใจไทย
ทำให้คุณณัฐวุฒิรู้สึกสวนทางกับคำพูดที่เคยรั่นวาจาเอาไว้กับประชาชนในฐานะลูกผู้ชายเขาจึงต้องขอรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยตัวเอง
เมื่อได้ประกาศกับประชาชน แล้วก็ได้แสดงจุดยืนเช่นนั้นมาตลอด
อืม
ผมก็ต้องรับผิดชอบ ต่อสิ่งที่ได้ยืนยันมา
อืม
โดยเป็นการลาออกด้วยดีมีการโทรคุยกับคนสำคัญในพรรคทุกคนตั้งแต่คุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งคุณโอ๊ครวมไปถึงต่อสายตรงหาอดีตนายกทักษิณชินวัตรเพื่อกราบลา นี่ไม่เกี่ยวกับตัวบุคคลแต่เป็นเรื่องของหลักการล้วนๆซึ่งทุกคนก็เคารพในการตัดสินใจของคุณณัฐวุฒิเป็นอย่างดี
แกก็ถามว่าคุณอยู่ไม่ได้ใช่ไหมผมบอกครับ ถ้าแบบนี้ผมอยู่ไม่ได้คุณเศรษฐาก็ถามว่ามันมีเหตุอะไรเกี่ยวกับผมไหมผมบอกไม่มี
อืม
ไม่มีทั้งสิ้น ไม่ใช่เรื่องตัวบุคคลอ่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องหลักการ
อืม
ผมรักห่วงคนเหล่านี้จริง
คุณทักษิณนะ
ๆก็ก็เรียนท่านครับ
เรียนยังไง
เพราะว่าผม ผมไปกับแบบนี้ไม่ได้
อืม
ครับผมก็ก็กราบลาท่านก็เข้าใจครับ
อืม
ท่านก็บอกว่านี่คือสิ่งที่น้องยืนมาตลอด
อืม
ครับ
พร้อมกับยืนยันอีกว่านี่ไม่ใช่ฉากหนึ่งในการแสดงละครแต่เป็นการรักษาคำพูดที่ให้เอาไว้กับประชาชนสังเกตได้เลยว่าสีหน้าในวันนี้ของคุณณัฐวุฒิดูไม่สดใสบางช่วงเสียงสั่นๆมีน้ำตารื้นทำให้รู้เลยว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากจริงๆกว่าจะเดินออกมาจากบุคคลที่รักยิ่งได้
มันอธิบายเป็นคำพูดยังไง
มันแน่นในนี้อืมมัน
อืม
พูดยาก ผม ตัดสินใจเดินออกมา เป็นเรื่องยากลำบากสำหรับผม อย่างที่เรียนน่ะ ยังไงผมก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ ยังไงผมก็อยู่กับมันไม่ได้ และจะให้ผมอธิบายว่าสิ่งนี้ มันถูกต้องผมก็พูดแบบนั้นไม่ได้
และคุณณัฐวุฒิก็ยังได้เปิดใจอีกว่าตอนที่คุณธนาธรเริ่มสร้างพรรคแรกๆเคยมาชวนไปทำงานการเมืองด้วยกันแต่ด้วยความที่ซื่อสัตย์ต่อมิตรภาพที่มีให้เพื่อไทย คุณณัฐวุฒิจึงไม่ยอมทิ้งบ้านเก่าออกมาและบทบาทต่อจากนี้ของคุณณัฐวุฒิก็คงจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้วขอเป็นคนดูเพียงอย่างเดียวค่ะ